สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน FC ครับ โค้งสุดท้ายของวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 โค้งสุดท้ายแล้วครับ FC ครับ สรุป ตัวนี้ครับ FC ครับ สรุปตัวนี้นะ ถ้าท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากมะยมแดงนำโชคได้นะครับ FC ครับ FC ครับ สรุปโค้งสุดท้าย ผมเลือกเลข 6 นะครับ FC ครับ ตามจริงสูตรนี้มันจะเด่น 7 กับ 6 ผมเลือกเลข 6 นะครับ FC ครับ ผมเลือกเลข 6 นะครับ สูตรที่ผมทำชนกัน 3 สูตรคือเลข 6 ครับ FC ครับ คือเลข 6 นะครับ ที่ชนกันทั้ง 3 สูตร ถ้าท่านใดชอบก็ไปหาดูลอตเตอรี่ไว้เลยครับ FC ครับ หาดูลอตเตอรี่ไว้ครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ ผ่านได้เลยครับ เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่การันตีว่าจะมา 100% หรือไม่นะ ตามนี้เลยครับ ตามที่ท่านเห็นนี้เลยครับ ท่านชอบไหมครับ ถ้าท่านชอบ ท่านก็กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ เน้น นี่คือตัวเน้นครับ นี่คือตัวเน้นเนาะ 6263 ทุกสิ่งทุกอย่างทำตามสูตรที่มี เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ถ้าท่านชอบ ท่านก็ไปหาดูลอตเตอรี่ครับ ถ้าท่านไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยครับ ให้ท่านเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ FC ครับ เลื่อนผ่านได้เลยครับ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังและอ้างอิงจากสถิตินะครับ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังและอ้างอิงจากสถิติ ไม่การันตีว่าจะมา 100% หรือไม่ ถ้าท่านชอบ ก็ตาม ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องตาม หรือไม่ก็ดูคลิปเฉยๆก็ได้ครับ เนาะ FC เนาะ ตามนี้เลยครับ เน้น 6263 นะครับ เน้น 6263 สายรูดรูด 6 ครับ สายวิ่งวิ่ง 6 ครับ เน้น 6263 นะครับ เอาตามสบายเลยนะครับ เอาตามที่ท่านชอบนะ ถ้าท่านไม่ชอบ ท่านก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องจิ้มนะน้อย FC เนาะ สุดท้ายนี้ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ